เลขเข้ามาจ้าพี่น้องจ๋าเลขเข้ามามาจ้า
อะไรของอาชางวะเนี่ย โอ้หน้าไข่หน้าชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ย คนที่นี่เนี่ยเขาไม่อายในสิ่งที่เขาทำหรอกนะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือความภาคภูมิใจในสินค้า OTOP ของตัวเอง
จะไหวไหมเนี่ยเอาดู
เข้ามาครับ
อาจารย์ เดี๋ยวผมจัดการเอง
ต้องได้อย่างนี้สิวะหลานชายไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ทางนี้ครับทางนี้ครับเชิญทางนี้ครับ
มาแล้วโอ้ยมาดูกัน
นี่ครับเครื่องดื่มสมุนไพรครับมาครับ
มาแล้วโอ้ยมาดูกัน
สามารถซื้อไปฝากคุณสามีแล้วก็คุณแฟนได้นะครับ ลองดูครับ
อาหารเสริมนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของตำบลดอนรักนะจ๊ะ
เพราะว่ามีสารสกัด7ชนิดจากผลไม้นะคะ
กินได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่สำคัญไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยจ้า
น้ำสมุนไพรของเราก็ไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนกันครับทุกท่านดื่มแล้วหอมหวานชื่นใจไม่เหมือนกับ กินแล้วขมไปไม่อร่อยเลยจ้ะ
นี่หวานเป็นลมขมเป็นยาพ่อแม่พี่น้องย่อมรู้ดีว่าอยากจะกินลมหรืออยากจะกินยาจริงไหมจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
จริงแล้วก็ที่สำคัญเป็นเม็ดพกพาสะดวกด้วยนะคะ
ราคาถูกมากๆนะคะไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ
อ้าว นาย
คุณพลครับคุณพล
ปีนี้ ในอำเภอคนใหม่ได้จัดงาน ยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกๆปี
ใช่ครับ
อยู่สร้างผลงานให้กับอำเภอของเราไปอีกนานๆฝากบอกในอำเภอด้วย
ได้ครับ
พี่กำนัน คุณขุนพลดูสนิทกับท่านรองผู้ว่าจังเลยนะ
กำนันช้างสั่งให้นายขุนพลประจบท่านรองแน่ๆไม่ได้การละ
กำนันอย่าไป
ถ้าพี่เข้าไปหาท่านรองก็แปลว่าเราประจบเขาเหมือนกันแล้วคนก็จะคอรหาเหมือนที่พี่กำลังด่ากำนันช้างอยู่นะ
จริง